เนคไทครับเนคไทวันนี้เปิดเนคไทนะจ๊ะป้ายน้องใหม่ เอ็ม ไอ ที นะคะพี่นี่เลยรหัส เอ็ม หนึ่งหกสอง ค่ะเนคไทเดี๋ยวเรามาชมรีวิวไปพร้อมๆกันนะคะมา มาเลยจ้า มาดูงานในกระสอบไปพร้อมกันพี่เชื่อว่าพี่ๆหลายคนรอรีวิวรายการนี้อยู่นะคะเดี๋ยวเราเปิดให้เหตุผลที่ไม่อยากเปิดรีวิวเพราะอะไรรู้ปะมันเยอะมาก <laughs> มันเยอะมากค่ะเนคไทจำนวนเยอะมากเลยอ่ะใครอยากรอนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ พร้อมแล้วมาลุยกันเลยค่ะ เออโอ้ เยอะจัง โอ้อุ้ยมาเป็นแพ็คก็มีโอ้เดี๋ยวดูก่อนนะนี่พี่ ว้าว โห แล้วเราจะยกยังไงล่ะจ๊ะเยอะขนาดนี้ ดูสิ เพียบ มาพบกับเนคไทค่ะ เยอะเยอะไม่รู้จะเอาอันไหนดีแต่ว่าพี่เห็นแอบมาเป็นถุงก็มีนะเนี่ย
นี่ใหม่มัดไม้
เออ
นี่ยังใหม่
เออใหม่ของจริงเลย หุ้ยงานมิลานนะเธอ นี่ แล้วมันคนละลายด้วยนะไม่ใช่ลายเดียวกันนะนี่คนละลายนะจ๊ะเห็นไหม นี่คนละลายนะ แล้วเป็นงานมิลานจ้า นี่ โอ้ ใหม่มาก
นู่นเดี๋ยวก็แยกกันแล้วก็มัดรวมมัดหนึ่งแล้วก็ค่อยโยน
ใหม่มากจ้ะ
โยนโยนมาเดี๋ยวมันเลย
เออเนี่ยดูดิ
มาเป็นชุด
ใช่ สวยมากเลยใหม่มากเลยโอ้โหแพ็คเต็มเลย
มาใหม่เลย
เออ ยังใหม่เลยดูดิ งานแพ็คเต็มเลยอ่ะงานใหม่อ่ะ เออแขวนก่อน นี่ในถุงขออนุญาตแกะได้ไหม โอ้โหรถรถ
งานใหม่เลย
รถงานใหม่จริง มาเป็นพวงมาเลยอ่ะ เป็นยวงมาเลยอ่ะ เออเอาดิ นี่พิมพ์เข้ามา อันนี้ขอแกะนะนะอยากเห็นนะ อยากเห็นข้างในนะ โอ้โหเป็นไงล่ะนี่มาเป็นแพ็คเพียบเลยขออนุญาตใหม่มากค่ะ ดู เหมือนแบบน้องยังไม่อาบน้ำมาเลยจ้าน้องยังไม่อาบน้ำมาเลย โอ้โหพี่ฟิล์มเอาคนละอันกันนี่คนนี่คนละชุดกันเออใหม่เกินเบอร์มากเลยอ่ะ สวยเออดูดิ ใหม่มากใหม่มาก โอ้ นี่แบรนด์ดังด้วยนะ ใหม่มากจ้ะเป็นไงล่ะ นี่ โอ้ยใหม่มากเลยอ่ะ
วันนี้เราเปิดเพลงเที่ยวอยู่นะ
นั่นน่ะดิเนาะพี่ฟิล์มมาอีกมันมองไม่เห็นพี่ดำดูหน่อยเร็ว ได้เปล่าตำแหน่งอ่ะ นี่อยู่ในถุงเมื่อกี้นี่
ได้นะ
ไกลไปไหมพี่ดำได้ไหม ได้ไหมไกลไปไหม
ยกไกลไปนิดนึง ถ้าไกลมันเรียนประมาณนี้เลย
อ่าลูกค้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ ขันก่อนขันก่อน เนี่ยพี่ดำขอรูปนี้หน่อยละ พี่มา พี่ดำขอรูปนี้หน่อย
พวงมาลัย
<laughs> เออ เออเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าหัวเราะเหมือนคนบ้าเลย ทุกวันนี้ก็เกือบละงานงานแพ็คถุงเยอะมากเลยเนี่ย ของใหม่แพ็คถุงเนี่ยดูดิ
หนึ่งสองสาม ที่ชมหนึ่งสองสาม
เออ สวยอะพี่ใหม่มากค่ะ ดีงาม ดีงาม โอ้นี่บางตัวเอ้ยไม่ใช่บางตัว <laughs> บางเส้นที่ดูคือ ของใหม่จริงๆอ่ะ โอ้ เนี่ยป้ายห้อยเต็มเลยอ่ะ ป้ายห้อยงานใหม่อ่ะเต็มเลยอ่ะ เออเอาพี่ฟิล์มพี่ของคอเองแขวนแขวนแขวนพร้อมยวงพร้อมยวงพี่จับเอง นี่เป็นงานอะไรวะ เออ นะลูกค้า
มาเป็นถุง
มาเป็นถุงโอ้โห คุณเยอะมากนะจำนวนอะ จำนวนอะจะให้นับด้วยเหรอ พันกว่าแน่นอนอะเพราะว่าวันนั้นเราเปิดป้ายนั้นก็พันกว่าเส้นนะ มิลานมิลาน มิลาน สวยค่ะพี่โซมองพี่อย่างนั้น พี่โซมองพี่อย่างนั้น เออ
ไม่กิ๊บ
ใหม่จริง พอมาเป็นชุดอีกแล้วไม่ไหวแล้วคอเต็มแล้ว <laughs> เออคอเต็มแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่
นะ ของใหม่ของใหม่อยู่ในแพ็คพร้อมพร้อมเสิร์ฟมากนะ เออพี่พี่ดำเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่แยกไว้เอออันนั้นเอาไปฝั่งนั้นเลย เนี่ย เนี่ยแหละค่ะลูกค้าค่ะ เนี่ย ป้ายห้อยเต็มเลยพี่ดูดิ
มาอีกแล้ว
ป้ายห้อยเต็มเลยพี่โอ้ ยกยกเซตมาเนี่ยเออนะเออเดี๋ยวเออใกล้แล้วกู <laughs> ใกล้แล้วกูใกล้แล้ว พวงมาลัยไม่ได้เอานี้ก็ได้วะ เออเป็นไงล่ะพวงมาลัยไม่ได้เอานี้ก็ได้ เออทดแทนไปก่อนเนี่ยมีเยอะเลยลูกค้าไงล่ะเนี่ยบางคนอ่ะรอรีวิวไงรอรีวิว เนี่ยรีวิวแล้วเนี่ยสวยไงล่ะนี่ วาย เอส แอล นี่แบรนด์ดังทั้งนั้น แบรนด์ฉ่ำๆเลย โอ้ยแขวนไม่ได้ละเยอะโอ้นี่นี่เจออีกละเจออีกละของใหม่ของใหม่อ่ะแขวนไว้ก่อนของใหม่ เดี๋ยวจะได้เห็นนะ นี่ Paris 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 โอ้ Celine Celine Paris โอ้โหแบรนด์เพียบเลยโอ้ โอ้ยสวยว่ะ ใหม่จัด ใหม่จัดเลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้ นี่บางอันก็ผูกมาให้แล้วอ่ะ โอ้ใหม่มากพี่น้องแบบบางเส้นคือน้องยังไม่อาบน้ำค่ะ บางเส้นน้องยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ อืม ก็เดี๋ยวเอายังไงดีวะมันเต็มอ่ะ
สามพวงเลย
เออเยอะมากเออ
อืม
เยอะมากเลยอ่ะ
สามพวง คนละลายนะ
ใช่ลายไม่ซ้ำลายไม่ซ้ำเลยอ่ะอ่ะ ว้าได้ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม มาโอ้โหของใหม่ๆทั้งนั้นเลยเป็นไง เออเออพี่ดำหาดิ
คือพวงเป็นพวง
โอ้ สวยว่ะโอ้เยอะเยอะ อันนี้ลายคล้ายกันไหมเอาไม่เหมือนกันอีกว่ะพี่ฟิล์มพี่คิดว่าลายมันคล้ายกันว่ะ นั่นน่ะดิคนละลายกันโอ้โหเยอะจัดเยอะจัด สวยมากเลยลูกค้า มีอีกแล้วเหรอเออพอแล้ว <laughs> อันนี้เดี๋ยวไว้วิธีวางพื้นวางพื้นแบบว่าไอ้นี่เอาแล้วกันนะเออเอาลูกค้ามาในไคในไค อุ้ยหนักคอว่ะ รู้สึกเหมือนหนักคอมาก หนักคอมากเลยอ่ะขออนุญาตนะคะ
นี่ พูด
เส้นเส้นเอ่อเส้นหนึ่งถึงบาทป่าวะ ถึงไหม มันวันนั้นเราเราเปิดเราเปิดของเราเปิดของ พี เค ออกเท่าไหร่วะจำนวนอะ
นี่อันนี้หลากหลายเลย
โอ้ย วันนั้นเราเปิดได้สองพันห้าสิบเส้นแกโอ้ สองพันห้าสิบเส้นอะ วันนั้นที่เราเปิด พี เค ได้สองพันห้าสิบเส้น ตกเฉลี่ย เท่าไหร่วะตีว่าสองพันเส้นพอนะ เส้นหนึ่งยังไม่ถึงบาทเลย ศูนย์จุดสี่ สตางค์อะ ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยเส้นหนึ่งอะถูกมาก อันนี้เราก็ขออนุญาตไม่นับนะคะพี่ เพราะว่าเราเคยนับป้ายป้ายเอ่อป้ายอื่นแล้วที่ว่าเราเปิดในไทย ป้ายนี้ก็ขออนุญาตไม่นับนะคะ มันอยู่ไหนบ้างวันนี้ เยอะมากเลยคล้องเข้าไปได้ ใครจะเอาก็รีบเอานะป้ายเนี้ยบอกก่อนเลยเพราะว่าเป็นโรงงานน้องใหม่ที่ว่าเพิ่งดิวเข้ามา คุณภาพนี่คือแบบเกรดเดียวกันกับ พี เค นะคะ โอ้นี่มันคนละลายกันนี่หว่าพี่ก็ว่าทำไมแบบมันดูไม่เหมือนกันสรุปมันคนละลายกันนี่หว่า เนี่ยคนละ นกแก้วนกแก้วอย่างนกมีปลาวาฬอ่ะ อันนี้ก็คนละสีกันอีกนะ
เดียว
มีมีปลาวาฬแล้วอ่ะ อืมมีปลาวาฬอยู่เนี่ย เยอะมาก โอ้ทำมาดีอ่ะ อันนี้อันนี้จะหลวดอันนี้จะหลวด นั่นนั่นสวยๆเป็นไงลูกค้ามาพี่เบม
แก้ว
นกแก้วนกแก้ว
มาเดียว
นี่ส่วนใหญ่แบบนี้ก็คือของใหม่นะ ของใหม่
อะไรไม่มี
เอานี่แขวนกลับด้านมาเดี๋ยว โรงงานนี้เป็นโรงงานน้องใหม่นะคะที่เราเพิ่งดิวเข้ามานะ คุณภาพงานก็คือเหมือนกันกับ พี เค นะคะโอ้เยอะพี่ฟิล์มไม่ไหวเยอะจัด เยอะเยอะเยอะเออเอาเราแยกอย่างนี้ดีกว่าอ่า โอ้ยของสวยอีกเพียบเลย
นี่ถือแทบไม่ไหว
ดูแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยสวยนะใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะลายนี้มียังวะลายนี้มีแล้ว ได้เดี๋ยวหากัน ใหม่มากเลยนะ ยี่ห้อไม่ดูแล้วตอนเนี้ย ยี่ห้อไม่ดูแล้วตอนนี้
มันจะไม่ใหม่
พี่โก้ผูกไม่เป็นเหรออู้อะไรวะ
ก็ทำไมว่าพี่ปูเป็นเนี่ยพี่ปูไม่เป็นลืมมาแล้ว
ผูกไงแล้ววะ เวลานี้สวยอ่ะเรียบๆอ่ะนี่บางอันเขาก็ผูกมาให้แล้วนะ
ก็ปลูกมาแล้ว
ก็ก็ผูกมาเราก็แค่ดึงเนาะ อ่าแค่นี้อ่า นี่เป็นไง อันนี้อันนี้เดี๋ยวผูกก่อนผูกไงละ
มาเป็นพวง
ไม่ทำผูกไงวะ มันใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู
มันมันมันใส่ฝั่งนี้ใช่ปะ
หลับตากูก่อน นี่
ซ้ายขวาหรือขวาซ้าย
ปึ๊บ ปึ๊บ
มาทางซ้าย
ปึ๊บ
ทำไมพี่ <laughs> เออขายของเถอะ เออ ขายของเถอะไม่ต้องผูกละ
นี่ไงนี่ไงโง่ยังจำได้อยู่
เขาผูกไงอ่ะ
น่าเนี่ย
ของใหม่เยอะมากเลยค่ะ ส่วนยี่ห้อนี้เออ
จำได้ตอนเรียนทุกคน
เฮ้ยไม่ได้ดูแล้วอ่ะ
ผูกไว้อันเดียวใช้ทั้งปี
<laughs>
สวัสดีครับพี่
พี่โก้
ใหม่มาก
เออนั่นน่ะเดี๋ยวไม่รู้จะเอายังไงแบบ
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกจริงใช่ใหม่มากเลยอะแต่แบรนด์มันก็เยอะอยู่นะ
ลายยังไม่พอตาลายด้วย
เออ
แก้ว
เนี่ยวางตรงนั้นก็ได้ สวยมาก ยี่ห้ออะไรบ้างวะเนี่ยข้ามข้ามไปหมดแล้วเนี่ย มัน ไม่ดูเลยอะ
เป็นพวงเป็นพวงเยอะมากนะ
เป็นพวงนี้เป็นงานใหม่นะ ขอนั่งนะคะ ค่ะไว้ลายสวยอ่ะ
ยังไม่ขึ้นเลย
เออ วันนี้ดูเดี๋ยวงานใหม่แบบเยอะมากเลยเนี่ยพวกป้าย ป้ายเออติดอ่ะ ในบางอันก็คือน้องแบบยังไม่ได้อาบน้ำมาก็มีนะ พี่ลำจับมัดผูกตรงนี้ด้วยนะขึ้นตรงนี้ สะอาดดีเนาะ
สะอาดมาก
เออ
ติดตาที่ไหนไม่ได้
ลายวินเทจ ลายดอก อันนี้เป็นงาน handmade อะเขาเขียนว่า handmade โหป้ายห้อยแบบเต็มเลยอ่ะ ป้ายห้อยอ่ะ ไม่รู้จะหยิบอันไหนแล้วเนี่ย Paris
เน็กไทรอชมคลิปเต็มดูดู
เออ ว้าวสวย โอ้ยรถอ่ะ
หลากหลายเลย
พี่ไม่ดูยี่ห้อแล้วตอนนี้พี่ลายตาจังเลย มันละลานตามากเลย มิลานจ้ะแก เอาไวเลยนะพี่นะ เนคไท
เน็กไทนอนคอนอนคอ ไป
คือโรงงานโรงงานเนี้ยก็เป็นโรงงานใหม่ ดี เค เอ็น วาย นะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือยี่ห้อน่ะมีแหละแต่อาจจะไม่ได้ดูนะคะหนูก็ขอไปด้วยพี่ดำผูกไงอ่ะมันอย่างเงี้ยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว เน็กไทรอชมคลิปเต็มเร็วเร็วเร็ว
อย่างงี้ใช่ปะอ่านี่พี่ เห็นไหม
เร็วเร็ว
สวย
โอ้โหเพียบ
เออของใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยบางอันก็
มีอะไร
ยังอยู่ในถุงนะ โอเคของใหม่ในถุงนะมีนะ โอ้ลายนี้สวยอีกละ Paris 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 เดี๋ยวพี่ต้องนั่งก่อนแล้วก็ค่อยลุกทีเดียว
เยอะมากเออ
เยอะมากค่ะหนูหนูตีว่าแบบสองพันเส้นนะ หนูตีสองพันเส้นนะ เอาแบบว่าง่ายๆเลย Paris Handmade แบบสำเร็จก็มีนะเนี่ยอ่ะอันนี้ผูกผูกมาให้แล้วก็มีนะ ไอ้ที่ไม่ผูกก็มีนะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะคนคนขี่ม้า โปโลนะ Ralph Lauren นะเนี่ย
ดูเสียไหม
ว้าว
พี่ฟิล์มปวดหลังนะกว่าจะจบอ่ะ เชื่อพี่พี่ฟิล์มนั่งลงไปเลย
โอเค ล้านกว่า เดี๋ยวกดไปกลับไม่ดี
ติดไม่เหมือนเดิม
เร็วไม่ได้นะพี่ พี่อย่าพี่อย่าเร่งนะ Silk หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยสวยไปเลยบ้าแมง บ้าแมง ใช่ป่ะ บ้าแมงพี่ดามบ้าแมง
มาเลย
มันก็หลายแบรนด์กันนะ
เออแล้วใครมันจะมานั่งดูทุกอันนะถามหน่อย <laughs> ถามมาหน่อย แกร ขอตีแบบคร่าวๆก็คือ สองพัน เส้นนะ ไม่ไม่นับนะคะ เพราะว่าจำนวนมันเยอะ ใครอยากรู้จำนวนเท่าไหร่ซื้อไปเปิดแล้วก็นับเสร็จแล้วบอกด้วยนะ หนู
เดี๋ยวทำให้ผมด้วย
ใช่ หนูเห็นแล้วหนูท้อมากเลย <laughs> รอบที่แล้วเราก็นับนะ ได้ สองพันห้าสิบ เส้น ป้าย พี เค อ่ะ
เนี่ยพรุ่งนี้นับเป็นเงี้ยนับไปนับมาลืมเรื่องบอกว่ามัดเป็นมัดเป็นโซ่เป็นโซ่โซ่ละยี่สิบโซ่ละยี่สิบ
นับจนท้อเอาดิ เออ
นับไปเรื่อยลืม
ใช่ นับจนท้ออ่ะ
แล้วจับมัดกันมัดละยี่สิบยี่สิบ
Made in Japan มีงานญี่ปุ่น Paris ลายไฮโซมาก เนี่ยพี่ทำเอานี้ไปผูกก็ได้เนี่ยเอา ไปแต่งสายให้เท่ากันแล้วก็ผูกเลย ยังไม่มี โอ้ยลายนี้สวยอ่ะ ใครเอาไปขายมือหนึ่งก็จัดไปเลย เยอะสิ่งขนาดนี้ เออไม่อะ นี่ของใหม่เยอะเลยอ่ะ มาเป็นแพ็คมาเลย เออ เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก
มือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่งมิลาน มิลาน งานมิลานด้วยนะ มิลานนี่เป็นแบบต้นตำรับในการตัดสูทแล้วก็ไทยเลยนะ เออ
อืม
เป็นไงสวยไหมสวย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  เอ้ยเลิศมาก
อืม
อันนี้ของใหม่ไงของใหม่ของใหม่ของใหม่เกี่ยวนี้ก็ได้นะน้องอ่า ยังมีช่อนึงไม่ต้องเอาอีกสักช่อน ว้ายพี่ฟิล์มร่วง สีนี้หนูมีอย่าง นี่นี่นี่สีแดงสีแดง สีแดงหน่อยสีแดงหน่อย อ้าวหอยครบหอยครบ หอยครบ <laughs> พี่เพิ่งเห็น เออ ดี เค เอ็น วาย ดี เค เอ็น วาย อันนี้อันนี้อันนี้ค้าหลากหลายนะ ค้าหลากหลายเออพวงใหม่พวงใหม่ยกพวงเลย ยกเอ้ยนี่พี่ดำน่าจะทำมัดแบบนี้นะ ยกพวงยกพวงแยกไว้นะ เผื่อพี่ดำไว้ตั้งตรงพื้นเนี่ยพี่ดำไว้ตั้งตรงพื้นข้างหน้า ยกพวงยกพวง ไม่มากเลยนะดูดิ ไม้พวงอย่างเงี้ย
หวง
บางอันเขาก็มีแบบว่าผูกมาแล้วนะ ของใหม่เพียบเลยพี่หนูก็ขึ้นราวไม่ไหวแล้วของใหม่เยอะจัด นี่ครับ อีกเต็มเลยพี่งานใหม่ นี่บางบางเส้นนะอาจจะแบบว่าไม่มีถุงนะแต่ว่า ใหม่ป้ายแบบเต็มเลยอ่ะนี่พี่ดำลายนี้สวยไว้แขวน อิตาลี วาเลนติโน่จ้ะ
โอเลนติโน
อืม เอ พี ที อ่าปะเธอปะเธอ ใกล้ละ เกือบละ
เริ่มลายแล้ว
เริ่มละ นิวยอร์กสไตล์ เต็มพอดีสวยงามมาก แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือพี่ดำก็วางด้านล่างนะจ๊ะ พัดผ้าบนเก้าอี้นี่แหละ เอาเก้าอี้ออกมา นี่เอามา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 นี่เออแบรนด์ดังๆนั้นเลยอ่ะ นี่เอามานี่มันอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ให้ เนี่ยคือบางอันนะยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ บางอันก็เขียน handmade อ่ะ นี่บางอันก็มีแบบผูกมาละผูกมาละ งานในแพ็คงานในถุงพี่ โหนี้เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะใหม่อยู่เลยอ่ะ สวยอ่ะ เป็นท้อแล้วเนี่ย
เลือกไม่ถูก
จริงเยอะมากเลย ของใหม่ก็เยอะ เนี่ยของใหม่ก็เยอะ แขวนเข้าไปเอา ใครเอาไปขายเป็นงานใหม่มือหนึ่งก็เอาไปเลยมันใหม่จริงๆอ่ะเถียงไม่ขึ้น เนี่ย ของใหม่ทั้งนั้นเลย สภาพดีมากพี่ พี่หนูขอโกยได้ไหม เนี่ยเยอะจัด
ยังไม่ลด
ใช่มันไม่ลดลงเลย มันไม่ลดลงเลย อืมเดี๋ยวโกยด้านล่างให้ดูต่อ
ยกมือ
เออ เออเท่ว่ะ จริงๆแล้วมันมันก็มียี่ห้ออีกเยอะนะ เราไม่ได้มานั่งดูทุกเส้นหรอก ดูทุกเส้นก็
บางวันก็ไม่เสร็จ
สามทุ่มก็ไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะเออ ไม่ร้านนี้สวย คนพี่พิมพ์เออพลิกให้พี่หน่อยเลย อืมพลิกหน่อยพลิกหน่อย อันนี้สวยอ่ะ ลายนี้ก็ใหม่อ่ะอันนี้มีที่แขวนในเกี่ยวตรงนี้หน่อยมีที่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวน้องหน่อย นี่พี่ดำสวยมากเลยพี่ดำพี่ดำลายนี้สวยอ่ะอันนี้ก็สวยอ่ะ Dior Christian Dior โอ้โหฉันหยิบมาปุ๊บฉันเจอ Dior เลย ใครถามจำนวนเท่าไหร่นี่หนูขอบอกคร่าวๆนะคะ สองพัน เส้นหนูบอกแค่นั้นส่วนพี่จะเปิดได้มากกว่า สองพัน หรือน้อยกว่า สองพัน อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าหนูคงไม่นับแล้วล่ะพี่ขนาดนี้เห็นแล้วก็ท้อแล้วค่ะ ดูดิ เยอะมาก แบรนด์ไม่ต้องกลัวพี่ อันไหนหนูเจอหนูก็บอก แต่คือมัน ไม่ได้ ยกทุกอันไง อย่างที่บอกว่ายกทุกอันก็ สามทุ่มยังไม่ได้กินข้าว ดูของสวยๆไปเอาข้าวพอพี่ งานใหม่อย่างเยอะเลย พี่ดำไหนรูปนี้ เอาแบบว่าที่เผลอเลย นี่แหละตอนนี้แหละ เคยยัง เฮ้ยอันนี้เขามาเป็นไอ้นี่ ป้ายติดทุกอันเลย เนี่ย ถ่ายยัง นี่ป้ายติดทุกอันเลย อันนี้คือที่เขาทำมาสำเร็จแล้วอ่ะ อ่ะพี่ดำไปถ่าย ลายสวยงั้นเลยอ่ะ โหแบบเป็นแพ็คก็อีกเยอะเลยนะ ของใหม่นะ อ่ะพี่ฟิล์มโกยชั้นบนต่อ เนี่ยแบบเป็นในนี้ก็มีอีกอ่ะด้านล่างเนี่ย นี่ ดูความสวยได้ค่ะ ว่าของเขาใหม่จริง งานใหม่แบบเยอะมาก นะ งานใหม่เยอะมาก
ใหม่ๆทั้งนั้น
คือหนูคงจะไม่ได้ดูแบรนด์ให้พี่ทุกเส้นนะนะ มิลานมิลาน อ๋ออันนี้สวยอ่ะ ขอใส่กัน
ลอยก็เนี่ย
โอ้ยสวยมองไม่เห็นอ่ะพี่
ตก
ด้านนี้ลายสวย พี่ฟิล์มโกยเลย โกยอีกโกยอีกขยับเข้ามาตรงกลางอีก อ๋อลุเอาไปลงไป
ใหม่ๆ
ใหม่มาก แล้วก็คือใหม่อีกเยอะ
ปุ๊บ
มิลานเยอะนะ ลายนี้สวยว่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยดูดิป้ายป้ายห้อยอ่ะพี่คือของใหม่จริงอ่ะ ป้ายห้อยป้ายติดอ่ะ ไม้พี่อยู่ไหนแล้ววะ ไม่ใช่ไม้มันหล่นไปในไอ้นี่แล้วหรอ สวยๆทั้ง
อย่านะ
สวยมากค่ะ นี่ดู ป้ายแบบของใหม่ พี่ดำ
วินเทจ
ลายนี้สวยอ่ะ มิลาน นี่ ป้ายอีกเต็มนะ ลูกค้า เนคไทเกาหลี จำนวนเยอะมากต้นทุนยังไม่ถึง ยังไม่ถึงห้าสิบตังค์เลย เออสี่สิบตังค์อ่ะต่อเส้นอ่ะถูกมากเลย เวอร์ซาเช่ ถูกมากค่ะ ต้นทุนราคาถูก ใครจะเอากี่กระสอบนะคะ พี่ทักข้อความมาได้เลย โอเคตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต ใช่ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลงรูปให้นะคะแล้วก็ รายละเอียดนะคะเดี๋ยวลงโพสต์ให้ใครสนใจเนคไทนะคะทักเข้ามาได้พี่ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ